ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าวิธีการตักเตือน ถ้าหากว่าเราเตือนแบบรูปแบบที่ไม่ส่งผลให้คนที่ถูกเตือนนั้น โอเคด้วยหรือว่ารับด้วย ก็จะ ไม่ได้ผลที่ดีเท่าที่ควรเพราะนั้น มันเป็นรายละเอียดที่ทุกคนจะต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ว่าเวลาเราจะบอกอะไรใครสักคนเนี่ยวิธีไหนดีที่สุด การทำเป็นแบบให้ดู ทำอะไรก็ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ให้เขาเห็นว่าอันนี้คือความถูกต้อง สอง การเข้าประชิดตัวคุยกันแบบเงียบๆว่าเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยแบบนี้เออสาว่าอะไรเนี้ยให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่โดนตำหนิ ให้เขารู้สึกว่าเขาถูกให้เกียรติไม่ไปประจานไม่ไป ประนามในเชิงสาธารณะ อาจจะเป็นผลแต่ถ้าเกิดว่าเรานี่ด่าเลยประนามเลยว่าเอ็งทำไมมันโง่อย่างนี้มันเซ่ออย่างนี้ผลของการตอบรับก็คือมึงน่ะโง่กว่ากูอีก มึงน่ะเลวกว่ากูอีกนี่พันต้องระวังเหมือนกัน